สวัสดีครับคุณผู้ชม หลายท่านวางแผนเตรียมท่องเที่ยวเดินทางไกลกันแล้วใช่ไหมครับ ISUZU โฉมใหม่ชวนทะยานไปแบบเหนือลิมิตพิชิตโลก สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม เบาะออกแบบมาอย่างดี ปรับได้หลายทิศทาง จะสบายยิ่งขึ้นต้องปรับท่านั่งให้ถูกวิธีด้วยครับ เริ่มจากปรับระยะห่างในการเหยียบแป้น นั่งบนเบาะให้ก้นชิดพนักพิง ใช้ฝ่าเท้าเหยียบแป้นเบรกให้สุด โดยที่เข่าต้องงอเล็กน้อย เลื่อนเบาะถอยหน้าถอยหลังให้ได้ที่ครับ ถัดมาคือความถนัดในการควบคุมพวงมาลัย พนักพิงต้องไม่ตั้งหรือเอนเกินไป ยื่นมือไปจับพวงมาลัย ตำแหน่ง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีครับ ศอกต้องงอเล็กน้อย ขณะที่แผ่นหลังยังคงชิดพนักพิง ปรับให้พอดีครับ พวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำได้หลายระดับ ปรับให้เหมาะกับสรีระเรา ที่ไม่ควรลืมคือหมอนพิงศีรษะต้องรับกับส่วนทุยๆของศีรษะ เพื่อช่วยลดแรงกระแทก และพิงสบายคลายความเมื่อย จะเที่ยวที่ไหนก็ขอให้ปลอดภัยและสนุก สวัสดีครับ